มันหายใจได้ไม่เต็มปอดเท่าไหร่ค่ะเวลาเราจะหายใจแบบหายใจลึกๆอะค่ะมันจะเจ็บมันจะเสียบมันจะจุกแล้วก็ค่อยๆผ่อนหายใจอะไรเงี้ยแต่ว่า ผลเอ็กซเรย์คือไม่ได้มีเลือดออกข้างใน แล้วก็ไม่ได้หักไม่ได้อะไรแค่เหมือนแค่ร้าวนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรากลับมานอนบ้านดีกว่าเพราะว่าไม่ค่อยชอบนอนโรงพยาบาลเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าน่าจะไม่น่ามีปัญหามากนะเพราะว่า เอ็กซเรย์แล้วไม่มีเลือดออกในช่องท้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีถลอกปอกเปิกเลยอ่ะไม่มีเลยค่ะมุมแบบแปะทั้งตัวอย่างนั้นเลยค่ะแล้วทีนี้มือข้างขวาพี่ฝนก็
อืม
ถือตะกร้าใส่ลิงอยู่น้องลิงอะค่ะกลัวว่าลิงจะเจ็บเราก็เลย ยกตะกร้าขึ้น ข้างขวาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสีข้างเหมือนข้างซ้ายอะค่ะลงแบบเต็มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยกเลิกการซ้อมที่จะไปอุดรเสียงอีสานแล้วก็วันจันทร์มีละครแล้วก็ไปถ่ายเท่ากับที่เราจะทำได้อะค่ะแต่ก็จะมีคิวคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆอยู่เดี๋ยวดูอาการก่อนค่ะว่ายังไงไหวไหมอาจมองในแง่ดีว่าไปแล้วเดี๋ยวอันตรายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้ไปอะไรเงี้ยคือคิดในแง่ดีค่ะคิดในแง่ดี
อา ค่ะถึง
หรือว่าจะมีเคราะห์เอาฟาดเคราะห์มันตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณแฟนๆหลายๆคนนะคะที่แบบ อุ๊ยที่โทรเข้ามาแบบลงไปแป๊บเดียวคนแบบว่า ข้อความอะไรเข้ามาเยอะมากเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ยังไม่ได้รับสายใครหลายๆคนนะคะก็ต้องขอโทษด้วยก็ขอบคุณมากๆที่แสดงความเป็นห่วงมาตอนนี้อาการก็คือก็เฝ้าดูอาการอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ซี่โครงแค่ร้าวนะคะแค่ร้าว2ซี่ก็กลับมานอนดูอาการที่บ้านเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะเดินให้มีสติทุกย่างก้าวนะคะมองก่อนมีอะไรขวางหน้าเราอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าล้มไปก็อย่าเพิ่งรีบขยับตัว